สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดู มันสำปะหลังนะครับ ที่อายุ ได้2เดือนกว่าๆนะครับ ได้2เดือนกว่าๆ2เดือนกับอีก5วันนะครับ2เดือนกับอีก5วันนะครับ เป็นสายพันธุ์81นะครับ คลิปนี้ตอง8จะพามาดูความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับสำหรับ มันสำปะหลังสายพันธุ์81นะครับ ที่ เจ้าของไร่เขาใช้วิธีการเพิ่มความดกนะครับ เพิ่มรากให้แข็งแรง เพิ่มรากให้ดก เพิ่มรากให้แรง แล้วก็เพิ่มความดกหัวมันสำปะหลังนะครับ เขาจะใช้วิธีง่าย ๆนะครับ คือการ ที่เขาจะไม่เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ เขาจะไม่เปลี่ยนสายพันธุ์นะครับ ผมจะจับภาพให้ดูนะความแตกต่างนะครับ ต้องบอกนะครับว่าแปลงนี้32ไร่ผมมาปลูก ทีมงานผมมาปลูกนะครับ แล้วก็เป็นสายพันธุ์81เหมือนกัน นะครับ ทั้งหมด32ไร่นะครับ ปลูกข้ามตึ๊บนะครับนะ6โมงกว่า6โมงเย็นกว่าเลยครับนะ เขาจะมีการเพิ่มผลผลิตนะครับ ทุกปีนะครับ แปลงนี้เจ้าของไร่ค่อนข้างจะขี้เหนียว เอาพูดง่ายๆเนาะค่อนข้างจะขี้เหนียว หรือว่าขี้ถี่นะครับ ปุ๋ยรองพื้น แกก็ไม่ได้ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่ แกก็ไม่ได้ใส่ แต่แกมีวิธีของแกนะครับ เพราะว่าถอนทุกปีนะครับ ผมก็ บางปีผมก็มาถอนนะบางปีผมปีที่แล้วผมไม่ได้มาถอนแต่ผมก็ลงมาดูเพราะว่าคนที่ถอนนั้นเขาเป็นเฒ่าแก่เก่าผมนะเฒ่าแก่เก่าผมอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับเขามาถอน ผมก็เลย ลงมาดูโอ้โห หัวดกมากนะครับ หัวดกมาก หัวดกมาก ดกแบบเป็นหวีๆนะครับ เป็นหวีเป็นซ้อนๆเลยนะครับ เหมือนหวีกล้วยนะครับ เหมือนลูกกล้วยนะครับ ผมก็เลยถามสูตรเขา ก็ถามเขาว่าเขาไม่ได้ใส่อะไรเขาก็บอกยายไม่ได้ใส่อะไร แต่มีวิธีเดียวนะครับ ที่เขาทำนะครับ คือการใช้มันสำปะหลังเปลี่ยนดินนะครับ หมายถึงว่า มันสำปะหลังเปลี่ยนดินนี้หมายถึงว่าการใช้ต้นพันธุ์มันสำปะหลังนะครับ การใช้ต้นพันธุ์มันสำปะหลังจากดิน อีกชนิดหนึ่งมาปลูกนะครับ ฟังดีๆนะครับ การเปลี่ยนพันธุ์มันก็คือ การเปลี่ยนดินก็คือการใช้มันสำปะหลัง ที่ปลูกจากดิน ชนิดหนึ่งมา ปลูกกับดินอีกชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เขาใช้ดินแดงนะครับ พันธุ์มันนี้เขาใช้ดินแดงมาจาก ดินแดงหรือว่าดินโดงนะครับ เอามาปลูกดินทรายนะครับ ดูความใหญ่ของเขานะครับ แล้วฝั่งนี้นะครับ ผมให้ดูพร้อมกันนะ ผมให้ดูพร้อมกันสองฝั่งเห็นไหมครับ ก็คือปลูกวันเดียวกันนะ เผอิญบังเอิญนะครับ มันหมดนะ ฝั่งดินแดงนะครับ ที่เอาพันธุ์มาจากดินแดงมันหมดนะพอมันหมดก็เลยต้องใช้นี่ครับ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ เอาตรงนี้ เอาต้นพันธุ์แปลงนี้ปลูกแปลงนี้เห็นไหมครับ ผมจะให้ดูเห็นไหมครับ ฝั่งนี้ เอาต้นพันธุ์ แปลงนี้ปลูกแปลงนี้ แต่ฝั่งนี้ที่งามๆนะครับ เอาดินแดงมาใส่ดินทรายนะครับ แต่อันนี้เอาดินทรายมาใส่ดินทรายนะครับหมายถึงว่าไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ ฝั่งนี้ไม่ได้เปลี่ยนดิน ฝั่งนี้เปลี่ยนดินผมก็จะให้ดูนะ เนี่ยครับ คือความแตกต่างมันเห็นได้ชัดนะครับ ยายแกทำทุกปีนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แกไม่ได้ใส่นะ ปุ๋ยรองพื้นอะไรแกก็ไม่ได้ใส่ ก็อย่างที่บอกนะแกเป็นคนขี้ถี่นะ แกเป็นคนขี้ถี่นะครับ ผมจะให้ดูนะ อันนี้ให้ดูฝั่ง ที่เอาดินแดงมาปลูกนะ เอาดินแดงมาปลูกดินทรายก่อนนะ เห็นไหมครับ ดูความใหญ่ของเขา มันอาจจะดูไม่ค่อยงามนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าหญ้านะ หญ้าเริ่มรกแล้ว แกก็ยังไม่มาเอานะ หญ้ารกแล้ว2 เดือน 2 เดือนกับอีกไม่กี่วัน แกก็ไม่มาเอาทีนะ มันก็เลยดูไม่ค่อยสวยตาเท่าไหร่นะครับนะ ก็ดูนะครับ ดูความใหญ่ของเขานะ ดูความใบกว้างนะครับ ใบกว้าง ใบกว้างมากนะครับ เนี่ยครับ ใบกว้างมากนะครับ ใบกว้างแล้วก็ใหญ่นะครับ2 เดือนกว่านะครับ2 เดือนกว่า อันนี้มันสำปะหลังเปลี่ยนดินนะ มันสำปะหลังเปลี่ยนดิน เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่ไม่ได้เปลี่ยนดินนะครับ ฝั่งที่ไม่ได้เปลี่ยนดินนี่ข้ามมาแล้วนะ ฝั่งที่ไม่ได้เปลี่ยนดินดูครับ ผมต้องก้มซูมไปเลยครับนะ นะครับ แทบจะไม่มีเลยครับนะแต่อัตราการงอกนี่ออกต้นออกเหลืองด้วยนะครับ ต้นออกเหลืองนะครับ ดูครับนะ เห็นไหมครับ ต้นน้อยนะครับดูฝั่งนี้เห็นไหมครับ แตกต่างไหมครับดู นะครับ แตกต่างมากๆเลยนะครับนะ นี่ เพราะอะไรนะครับ เพราะอะไรมันทำไมถึงต้องใช้มัน สายพันธุ์ ทำไมถึงต้องใช้มันเปลี่ยนดินนะครับ เพราะว่า มันก็จะคล้ายๆกับ การเราที่เราปลูกพืชหมุนเวียนนะครับ การที่เราปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อที่จะให้ ยังคงมีแร่ธาตุในดินที่สมบูรณ์หรือว่าแร่ธาตุในดินบางตัวที่พืชตัวนั้นมันกินกินกิน ทุกวันกินกินทุกปีไปมันหมดไป เราก็ต้องการเพิ่มเติมให้กับแร่ธาตุตัวนั้นมานะครับ ก็เหมือนกับคนเรานะครับ คนเราที่เรากิน พูดง่ายๆนะกินปลาร้าตำส้มตำตำส้มตำปลาร้าปลาร้าปลาร้า นะครับ ถามหน่อยว่าปลาร้ามันก็จะหมดไปใช่ไหมปลาร้ามันก็จะหมดไปนะครับเพราะเราตำแต่ส้มตำทุกวันปลาร้ามันก็จะหมดไป อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราปลูกแต่ ถ้าเราปลูก ชนิดเดิมๆ หรือว่าถ้าเราปลูกแต่ พันธุ์เดิมๆอันนี้ไม่ได้พูดถึงการเปลี่ยนพันธุ์นะครับ ถ้าเราปลูกแต่การใช้ดินเดิมๆเดิมๆต้นพันธุ์เดิมๆนะครับ ดินเดิมๆมันก็จะ แร่ธาตุก็จะหมดไปนะครับพอได้การเปลี่ยนต้นมันต้นพันธุ์นะครับเอามานะครับมันจะ เปลี่ยนต้นพันธุ์ที่มาจากดินคนละชนิดนะมันจะแรงนะครับ ดินแต่ละชนิดนะครับก็ลองเข้าไปศึกษานะครับว่าดินแต่ละชนิดนั้นมัน จะมีแร่ธาตุที่ไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนนะครับ ดินแต่ละชนิดจะมีแร่ธาตุ ที่ไม่เหมือนกันอย่างชัดเจนนะครับเมื่อมันสำปะหลังเราได้เปลี่ยนดิน เมื่อมาเจอแร่ธาตุในดินอีกชนิดหนึ่งที่มันขาดมานานนะครับที่มันขาดมานานที่มันอยากกินมานานนะครับมันก็จะได้ลักษณะนี้แหละครับ นะครับมันก็จะได้ลักษณะนี้มันก็จะรีบ เร่งรีบกินรีบโตนะครับรากมันก็จะดกนะครับ รากก็จะดกนะครับรากดก ยึดแน่นนะครับ ทำให้หัวดกด้วยในเวลาถอนนะครับทำให้หัวดกด้วยเวลาถอนแต่เมื่อเราไม่เปลี่ยนเห็นไหมครับเมื่อเราใช้ต้นพันธุ์ที่ปลูกตรงนี้นานๆ นะครับมันก็เป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ มันก็จะต้นน้อยแบบนี้แหละครับเห็นไหมเนี่ย ดูครับผมจะแพนให้ดูต้นนิดเดียวนะครับ นี่เห็นไหมครับแต่ผมแพนกลับมานะดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เปลี่ยนดินนะครับนี่ฝั่งนี้เปลี่ยนดินดูครับดู เปลี่ยนดินครับดูความดกอ่ะดูควบคู่กันไปเลยครับเห็นไหมครับนี่แหละครับ นะ เราไม่จำเป็นต้อง เปลี่ยนพันธุ์มัน ทุกปีนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนพันธุ์มันทุกปีเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันสูงนะครับต้นทุนมันสูงเพราะเราก็ต้องไปซื้อเขานะเพราะเรามี81อยู่แล้วเรามีเกษตรศาสตร์อยู่แล้ว นะครับแต่เพียงแต่ถ้า เราเอาพันธุ์มันสำปะหลังนั้นเราไปแลกเขานะครับเราไปแลกกันนะครับไปแลกกันกับเกษตรกรอีกดินชนิดหนึ่งนะ เราไปแลกกันอันนั้นก็จะช่วยลดต้นทุนในการ ซื้อต้นพันธุ์มันได้นะครับ หรือว่า จะเปลี่ยน หรือว่าจะเปลี่ยนสายพันธุ์ก็ได้แต่นะครับแต่ต้องจำไว้ก่อนนะครับว่าจะต้อง เปลี่ยนดินด้วยนะครับจะต้องเปลี่ยนดินด้วยไม่ใช่ว่าจะเปลี่ยนปีนี้ปลูก81ปีหน้าเปลี่ยน8เปลี่ยน89ปีต่อมาเปลี่ยนเป็นเกษตรศาสตร์ อย่างนี้มันก็ดีอย่างหนึ่งนะดีอย่างหนึ่งนะครับดีมันก็ดีนะครับแต่พูดถึงว่าถ้าเป็นดินชนิดเดียวกันรากมันจะไม่แรงความดกมันจะไม่ มากขนาดนี้นะครับเพราะว่า เกษตรกรในเขตหมู่บ้านผมเขาก็นิยมทำกันแบบนี้นะสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยนะก็ไม่อยากใส่ปุ๋ยเร่งรากไม่อยากฉีดยาเร่งรากบางครั้งเขาก็ไม่มีเวลานะเมื่อไม่มีเวลา เราก็ต้องช่วยเราก็ต้องปรับเปลี่ยน นะครับเรียนรู้นะครับเพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่รู้นะครับไม่รู้ว่ามัน ใช้ประโยชน์ได้จริงขนาดนี้นะครับ ถ้าไม่เชื่อนะครับถ้าไม่เชื่อผมอยากจะให้ผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับลองไปตัดมันสำปะหลังนะครับ ตัดมันสำปะหลังมาสัก ดินนะครับเอาแต่ละดินนะดินละท่อนนะเอาดินละท่อนมาเลยนะดินแดงดินทรายแล้วเอาดินทราย ไปเสียบดินแดงแล้วเอาดินแดงไปเสียบดินทรายในกระถางนะครับในกระถางแล้วสังเกตดูนะครับนะ ประมาณน่าจะประมาณสัปดาห์2สัปดาห์นะครับ ดูความแตกต่างของรากเขานะครับ แล้วก็จะตอบโจทย์นะครับจะตอบโจทย์แล้วก็จะรู้ว่านะครับว่าที่ผมพูดจริง นะครับที่ผมพูดไปนี้เป็นความจริงนะครับผมก็ไม่มีเวลาทดลองให้ดูนะแต่ว่า ผมก็อย่างที่บอกนะคลุกคลีอยู่กับ มันสำปะหลังมาตลอดนะคลุกคลีอยู่กับมันสำปะหลังมาตลอด ก็ได้สอบถามเขาก็รู้อย่างที่ผมเคย ก็เคยเห็นนะแล้วมารู้จริงๆก็ตอนกับแปลงนี้นะครับยายคนนี้เขาทำนะ ความดกนะครับความดกเป็นหนึ่งนะครับ รากตรึม ที่สุดนะครับ ก็ลองไปปฏิบัติดูนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสายพันธุ์ทุกปีนะครับขอแค่มันเราเปลี่ยน ดินก็พอเอาดินแดงมาใส่ดินทรายเอาดินทรายไปใส่ดินเหนียวเอาดินเหนียวไปใส่ดินดำนะครับลองสลับกันดูนะครับ แต่มันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับกับการขนส่งกับการขนเอามาไว้ในไร่นะครับ แต่ลองทำแล้วมันคุ้มนะครับมันคุ้มความดกนี่รับรองครับรับรองจากช่องตอง8นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคอมเมนต์หรือว่าใครมีความคิดเห็นที่แตกต่างความคิดเห็นที่เป็นประโยชน์นะครับก็ ฝากไว้ใต้คลิปเข้ามาแนะนำ ให้กับช่องตอง8เพื่อพัฒนาช่องต่อไปแล้วก็สำหรับเอามาแนะนำสำหรับเกษตรกรมือใหม่นะครับ ที่กลับมาจากต่างจังหวัดกลับมาจากกรุงเทพอยากมาทำไร่ทำสวน ทำไร่มันสำปะหลังนะครับเพื่อที่จะได้เป็นกระบอกเสียงให้กับเกษตรกรมือใหม่เกษตรกรผู้ที่ยังไม่รู้ต่อไปนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ